อ๋อรีบมาพอดีสวยนะ มี casting นะวันเนี้ย lookbook แต่ว่าหนูอ่ะ จะไปซื้อขนมปังมาทำ French toast หรือ Honey toast เพราะว่าหนูอยากกินมากมานานแล้ว หนูก็เลยไปซื้อมาให้มันจบๆ จะได้เลิกวอลแวร์เพราะว่า ก็ชีวิตมันต้อง balance ค่ะ เราก็กินแบบใช้หลักแปดสิบยี่สิบไปเนาะ ชีวิตจะได้ไม่ต้องเครียดมาก ตอนนี้หนูก็รอเพื่อนอยู่เพราะว่า หนูต้องไปพร้อมกัน แต่ว่าเพื่อนยังไม่เสร็จแต่ว่าหนูเสร็จแล้วอย่างนี้แหละ หนูมันเจ้าแม่ก่อนเวลาอยู่แล้วฝนจะตกแน่ๆค่ะวันนี้ แต่ก็ไม่หวั่นนะคะ เพราะวันนี้เราไปโดย car นะคะเดี๋ยวหนูให้ดูว่าหนูจะซื้ออะไรบ้าง ดูซิว่าสรุปแล้วจะเป็น honey toast หรือว่า French toast นะคะ ให้เนยมันซึมเข้าไปนะคะ แต่ตอนนี้เปิดไฟอ่อนมาก ต้องสักประมาณหกไม่แล้วมั้งเนี่ย ยังไม่ไหม้หนูตื่นเต้นมากเลยเอาดีๆ นี่อ๋อได้ยินเสียงไหมคะ เสียงสวรรค์นะคะ เจอน้ำผึ้งป่าครับผม น้ำผึ้งเวียดนาม เป็นไง แค่นี้แหละที่หนูอยากกิน แค่นี้จริงๆเฮ้ยหนูดีใจ ที่จริงกินไปหลายคำแล้ว อร่อยมาก This is funny as fuck. นี่ก็วิ่งตากฝนก็วิ่งขึ้นรถไปเลยสิคะ โอเค You go first. <laughs> Oh my god ไม่ Yes. นี่ fitting เป็นแบบ testing นะคะ ก็จะเป็นแบบถ่ายเหมือนแบบแคตตาล็อกอะไรเงี้ย
You wanna try?
No, thank you. นี่หนูลืมถ่ายเมื่อกี้ แต่มันเป็นขนมที่หน้าตาแปลกใช่ไหม แล้วหนูก็คิดว่าหนูอยากลอง แต่ว่าหนู นึกว่ามันคือที่หนูจินตนาการไว้อะมันจะต้องหวาน แต่มันไม่หวานค่ะ หรือไม่ก็จืดๆมันเป็นเหมือนแบบขนมเค็มไปกินให้ดู ดูหน้าก็รู้แล้วว่าน้ำหนักขึ้น มันเป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นแบบขดๆใช่ไหม หนูก็สงสัยว่า เอ๊ะ มันคืออะไรนะ กรอบ เค็มๆ คล้ายๆขาไก่ แต่ว่ามันมันไม่เค็มขนาดนั้น มันออกหวานๆนิดๆค่ะ วันนี้อารมณ์ดีมาก
Why not? Who cares? Stop caring what other people think.
Right right should should I like walking there naked?
You know, when I start to, to think about people who talk about me, so I start to be like, come on, I just block you.
We only live once, right? So
But you know, it was
จะอัดไม่อัดไม่สำเร็จสักทีนะ อารมณ์ดีมากวันนี้ เพราะว่าลูกค้าแบบดูมันชอบหรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็พูดตลอดทางเลยค่ะกลับ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะไปดูหนังกันนะคะ กับ The Gang แต่งตัวกันใหญ่เลยโอ้ยเพราะว่าเราจะไปห้างที่มีแต่คนเกาหลีนะคะ เพื่อนก็เลยแบบอืมเผื่อเจอผู้ชายแบบว่า เข้าใจปะกรุบกรุบก็เดี๋ยวไปดูหนังนะคะ ไม่แน่ใจว่าดูหนังอะไรแต่ว่าดูหนังเกาหลี Hey I see your vlog that day.
Oh, really?
Say hi.
But I delete.
But this one is for my mom.
You know, I delete.
Hi.
Hello.
<laughs>
Yeah. Hello, hello.
They speak Thai so well. I mean only สวัสดีค่ะ <laughs> เราจะดูกันที่ห้างนี้นะคะ หนูยังไม่เคยมาเหมือนกัน They allow only the โอ้ย หอมป๊อปคอร์นมาก I smell walk walk.
I know.
ถึงแล้วนะคะ วันนี้มีสไปเดอร์แมนแล้วก็อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ แต่วันนี้จะมาดูหนังแอคชั่นนะคะ My sister gonna love this. My sister love Transformer. Is it Transformer?
Я захотела двести. Я тоже захотела двести, но только
You see? I'm not a fan of Transformer though. Yeah, different from my kind. Like a sleek.
Two hours later.
How was it, guy?
I
Good?
Bye. ありがとうございます。
I like it though, it's fun. สนุกมากทุกคนต้องไปดูนะคะ มัมไทยเอ็กซ์เพรสนะคะ เดี๋ยวจะไปดูว่ามีอะไร ตอนนี้สั่งพิซซ่ากัน หลังจากที่ดูหนังเสร็จแล้ว อยากกินอันนี้มากข้าวผัด เอ่อข้าวผัดสับปะรด แต่คือ ยังไงดีอ่ะ วันนี้กินเยอะแล้วอ่ะ นอกจากซื้อแล้วห่อไปกินที่บ้านมันก็จะไม่อร่อยแล้วอ่ะ มาแล้วนะคะ นี่นะคะ ไม่มีหน้านี้ที่บ้านเราเนาะ <laughs>
Почему какие-то кусочки такие, какие-то, блядь, широкие, такие узкие? Так странно они режут.
บอกเลยว่าหน้านี้อร่อยมากค่ะ <laughs> เอาดีๆ อู้ อุ้ยอันนั้นเจ๋งมากเลยอ่ะ โอ้ยอยากเล่นอันนี้ อยากเล่นอันนี้อ่ะ เดินไปไหนล่ะ What is it? ว้าวว้าวมากเอาดีๆ เอาดีๆอยากเล่นน่ะ ตอนนี้กำลังจะกลับแล้วนะคะ เพราะว่าห้างจะปิดแล้ว อ้าวปิดไฟแล้ว <laughs> ห้างปิดไฟแล้ว They turn off the light เพราะว่าเราก็ดูมาดูหนังก็ดึกแล้วนะคะ เพราะวันนี้ไป cast งานเนาะฟิตตรง fitting แล้วก็ พอมาลังเลย เสร็จแล้วก็มาดูหนังต่อ ก็ กินข้าวแล้วก็กำลังจะกลับ ก็ wrap up ค่ะสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะพาไปไหนอีกก็ต้องรอดูนะคะ